สวัสดีครับผม นี่ กลับมาบ้านครับ นี่ อยู่ว่าปีอยู่สารคามครับผม อยู่บ้านผม สิพามายามจันครับ จัน พอเราใส่ไว้ มาลุ้นกันครับ ว่าจะมีตัวบ่นี่ จันน่ะคือเป็นขอกไม้ที่ ไว้ดักปลาครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันเดี๋ยวมาถ่ายเบิ่ง นี่ครับผมจัน นี่ครับเพื่อนจัน มาเบิ่งกันว่า ที่ลันเป่าหรือลันปลากระเดือด มันจะมีปลาบ่ตรงนั้น ลุ้นกันครับ อืม เดี๋ยวเทน้ำก่อน โว้ย ลันเป่าครับมันมีปลามีแต่แมงมุม เด้อ ครับเดี๋ยว ห่างให้เบิ้ง ครับมาเบิ้งการห่างครับนี่ครับเอานี่ขึ้น แล้วก็ นี่ครับสลักก้นใส่ไว้ครับ มันจะมีเชือกอยู่ข้างในครับนี่ตัวนี้ มันจะมีเชือกอยู่ข้างในเขาก็เอาใส่ ดันไว้ครับกับอันนี้ ปั๊บ นี่ครับ มันจะเป็นประมาณนี้ครับวันนี้ปลาเข้าไปข้างในนี่ ในช่องนะครับมันเข้ามาปั๊บมันก็จะมาซุ่นมาตำเสียก ปั๊บมันนี่ก็จะลั่น ปลาก็จะถือขังอยู่ในนี้แหละครับ ประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวห่างขึ้นไปครับ เดี๋ยวมาอื่นมาเบิ่งแล้วนี่มีปลาติดบ่ นี่ครับผม